บัญชาคำแก้วสนับสนุนเสี่ยอาร์มอภิเดชคำแก้ว ระเบิดศึกศักดิ์อภิเดชนัดพิเศษ มวยรอบ P1 ช้างทัวร์นาเมนต์ วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้ ที่สนามมวยเพชรบัญชาหาดเฉวงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี เปิดหัวความมันคู่แรก แซมเจริญทองมวยไทยยิมเดือดแลกเดือดคูณทวีสามารถมวยไทยยิม ป้อมปืนเหน่งเจ็ตสกีสดเล็กปะทะสดใหญ่เพชรธงชัยนักกล้วยลอตเตอรี่ คู่เอกอลันชัยเกียรติพัทรพันธ์ชนสาลิกาดงซุปเปอร์โปสมุย และ 8 นักชกมวยรอบ P1 ช้างทัวร์นาเมนต์ในพิกัด 145 ปอนด์นำทัพโดย เพชรนครซุปเปอร์โปสมุย ซูซูมุสามารถมวยไทยยิม สจวตสมุยไฟเฮาส์แก้วมงคลมราชภัฏสุราษฎร์ จอแดนตลิ่งงามมวยไทยยิม ทอมป่าศักมวยไทยยิม จอมสลัดสิทธิ์จอ และธนูเพชรจุนมวยไทย ในมวยรอบ P1 ช้างทัวร์นาเมนต์ชิงความแข็งแกร่งในพิกัด 145 ปอนด์ ขอเชิญพิสูจน์ได้ที่สนามมวยเพชรบัญชาหาดเฉวงเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี ในศึกศักดิ์อภิเดชนัดพิเศษ มวยรอบ P1 ช้างทัวร์นาเมนต์วันเสาร์ที่ 23 กรกฎาคมนี้ ห้ามพลาด